หมาก คิมเบอร์ลี่ ณเดชน์ ญาญ่า จัดทริปรับลมหนาวสวีทคูณ สอง ทริปรับลมหนาวจัดเต็ม สอง คู่รัก หมากปริญ คิมเบอร์ลี่ และณเดชน์คุกิมิยะ ญาญ่าอุรัสยา จับมือกันไปเที่ยวดอยกินลมชมวิว จนแฟนคลับต่างอิจฉาตาร้อน หวนนึกถึงละครสี่หัวใจแห่งขุนเขา งานนี้ค่ะณเดชน์ญาญ่าก็ได้โพสต์รูปหวานจัดหนัก แม้ว่าถ่ายภาพกัน สี่ คน ก็ทำแฟนๆอดแซวไม่ได้เพราะว่ากอดกันกลมจนรู้เลยว่าหายหนาวเลย ทางด้านหมากคิมที่รู้จักกันมานานกว่า เก้า ปี และกำลังจะแต่งงานกันก็หวานไม่เบา หวานจนน้ำตาลเรียกพี่ ต่างถูกแซวว่าเป็นคู่สร้างคู่สม ในขณะเดียวกันแฟนๆก็ชื่นชมว่าทั้งสองคู่ดูรักกันมาก อยากมีเพื่อน feel แบบนี้ ทั้งนี้ค่ะแฟนคลับก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันว่าชอบสองคู่นี้มากค่ะ แต่งงานพร้อมกันจะดีมากเลย รักมากเลยสี่คนนี้ เห็นแล้วคิดถึงละครสี่หัวใจแห่งขุนเขา เอ็น วาย ความหวานคู่นี้ไม่มีแผ่วเหลือแค่คุกเข่าแล้ว